วันนี้ปรากฏตัวที่กองบิน 6 ค่ะคุณผู้ชมแล้วสมฉายาว่าเป็นโรโบคอปสายบุญจริงๆวันนี้ไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวแต่ก็เป็นสายบุญจริงๆคุณออฟไปทำบุญค่ะวันนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะคะซึ่งเป็นว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่เนี่ยเช้าวันนี้ไปที่กองบิน
ไปไหนฮะเนี่ย ฮะ
6 ที่ดอนเมืองเพื่อส่งสรีระสังขารหลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโลเจ้าอาวาสวัดเทพนิมิตรสุดเขตสยามกลับจังหวัดเชียงรายนักข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องของการแต่งตั้งผบ.ตร.คนใหม่ซึ่งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์บอกว่าขณะนี้ยังไม่มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมานะคะแล้วก็พยายามเหมือนนักข่าวสังเกตว่า คือท่านเหมือนเดินเลี่ยงๆอ่ะก็ยังไม่อยากจะตอบอะไรเยอะอะค่ะเนี่ยเป็นจังหวะนี้นะคะเข้าไปที่จุดตรวจค้นผู้โดยสารด้านในนะคะเอาไปดูภาพบรรยากาศกันค่ะ
เออ
ขอเรื่องแต่งตั้งไว้ก่อนนะยังไม่ได้โปรดเกล้านะครับ
วันนี้สบายใจขึ้นนะครับ
ไม่มีเรื่องกังวลอะไร
สบายใจขึ้นไหมได้ตำแหน่งแล้วนะท่านก็ตอบกลับมาว่าท่านก็ไม่ได้มีเรื่องกังวลอะไรก็เดินลิ้วๆเข้าไปด้านในเลยนะคะคือก็เข้าใจนะเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการก่อนใช่ไหมแต่วันนี้ก็เป็นการตอกย้ำความเป็นโรโบคอปสายบุญตามฉายาหรือฉายามือปราบสายธรรมะของท่านจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาก็เห็นภาพเยอะว่ารองต่อเนี่ยก็จะใช้หลักธรรมในการทำงานแล้วเดินสายปฏิบัติธรรมไปตามสถานที่ต่างๆอยู่บ่อยครั้งนะคะ
ครับ อื ม ครับ ครับอ้าวคุณผู้ชมครับแน่นอนเมื่อวานนี้นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใช่ไหมหลังการประชุมวันนี้นักข่าวเจอฮะต้องให้แล้วล่ะ
ค่ะ
ต้องให้สัมภาษณ์แล้วล่ะหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
<laughs> มีคนถามแบบขออนุญาตนะท่านนายกบางคนบอกใช้คำว่าแหมนายกลุแก่อำนาจไหมคือเสนอชื่อแล้วงดออกเสียงไปเลยอะไรแบบเนี้ย
คือถ้าตามกฎหมายเนี่ยยังไงนายกต้องเสนอชื่อแต่ทีนี้ประเด็นคืออ้าวแล้วพอเสนอไปเสนอเป็นคนเนี้ย
ค่ะ แต่ไม่ออกเสียง
แต่งดออกเสียงอย่างเงี้ยวันนี้ก็ต้องถามนายกเศรษฐาทวีสินกันหน่อยนะครับถึงการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนใหม่นายกเศรษฐาบอกว่าขอให้คอยให้มีการโปรดเกล้าลงมาก่อนซึ่งเมื่อภารกิจทุกอย่างเสร็จสิ้นลงแล้วก็มีความสบายใจนักข่าวถามว่าทำไมถึงไม่รอผลสอบเนื่องจากมีคดีที่เกี่ยวข้องและมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ปมกลั่นแกล้งแคนดิเดตผบ.ตร.ถ้าพูดกันตามตรงก็คือรองโจ๊กนั่นเอง
ค่ะ
ทำไมไม่รอผลสอบเรื่องนี้ก่อน
ค่ะ
นายกทำไมรีบตั้ง
ค่ะ
เพราะกระแสข่าวเมื่อวานก็มีข่าวออกมาว่าจะเป็นรักษาการไปก่อนใช่ไหมฮะยังไม่ต้องตั้งแต่สุดท้ายก็ตั้งนายกเศรษฐาบอกว่าขอให้มีการโปรดเกล้าลงมาก่อนและถ้าจบแล้วก็จะมีคณะกรรมการและโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้แถลงเองยืนยันว่าได้ดูข้อกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนกรณีที่นายกงดออกเสียงเป็นเพราะกังวลเรื่องข้อกฎหมายใช่หรือไม่
ค่ะ
นายกเศรษฐาบอกว่าไม่มีความกังวลเพราะผมมีเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์ไม่ได้ลุแก่อำนาจ
เรียบร้อย ที่มีความต้องการ นะครับมีการให้ความ ช่วยเหลือของเจตนารมณ์
และได้มีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวางในที่ประชุมกตร.เมื่อวานยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกนายครับ
ครับก็พยายามจะทำต่อไป ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวอันนี้ผมขอให้มีการโปรดเกล้ามาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจบแล้วเดี๋ยวมีคณะกรรมการมี โฆษกกรมตำรวจเป็นคนแถลงเองนะครับไม่ครับไม่มีความกังวลครับเพราะว่าทำด้วยเจตนารมณ์บริสุทธิ์ครับแล้วไม่รู้ด้วยอำนาจแล้วมีการอภิปรายกันอย่างกว้างขวาง นะครับ ในที่ประชุมนะครับให้โอกาสทุกท่านมีการพูดนะครับให้ความเป็นธรรมกับแคนดิเดตทุกคนนะครับขอบคุณครับ
อาวุโสต่ำสุดนะคะ
นี่ขอบคุณครับแล้วไปเลยคือนักข่าว
ค่ะ
กำลังจะถามต่อ ไม่ทันได้ถามต่อฮะเหมือน
ค่ะ
ขอตอบแค่นี้แล้วกัน
เออไว้สวยเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ แล้วก็ไปเลยนะฮะคือประเด็นที่นักข่าวจะถามต่อเนี่ยโอเคในที่ประชุมมีมติอย่างไรนั่นคือเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่อยากรู้ต่อคือทำไมถึงเสนอชื่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์
ค่ะ ค่ะ
เข้าไปในที่ประชุม
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะถ้าตามอาวุโสเนี่ยจริงๆนายกเศรษฐาอาจจะเสนอชื่อพลตำรวจเอกรอยเข้าไปก็ได้นี่
ค่ะ หนักไปกว่านั้นก็คือตอนแรกเนี่ยชื่อของพลตำรวจเอกรอยจะเป็นเพียงแค่รักษาการแล้วเปลี่ยน
ครับก็พยายามจะทำต่อไปครับไม่
ไม่ได้นั่งแม้แต่รักษาการด้วย
นักข่าวก็เลยพยายามถามถึงประเด็นนี้แต่
อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่า
ค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้ดีกว่าผมว่านะครับให้เงียบๆไป
ว่านายกเศรษฐาไม่ได้ตอบนะฮะ
แม้แต่ท่านอาชยนเมื่อวานโฆษกตำรวจที่แถลงเนี่ยก็สงวนท่าทีมาก
นะครับ คอย ให้โปรดเกล้าก่อนว่าทุกอย่างภารกิจทุกอย่างถ้าเกิด
มากพอสมควรที่จะไม่กล่าวถึงรายละเอียดในระหว่าง
ใช่
มีการเสร็จสิ้น
การประชุมนะคะ
ครับ